กับศาลา มี FC ใจดี
ครับผม
ท่าน
ปล่อยทางนี้นะครับ
เป็นคนออกทุนออกอะไรเลยตรงเนี้ย สร้างองค์ปู่จำลององค์เล็ก แล้วก็หลังคาศาลาพร้อมต้นเสา เพื่อนให้ทุนมาทำศาลา ที่จะให้องค์ปู่จำลองเนี่ย ให้ทุกคนได้มากราบไหว้
เอาละสิ
มีการดับพร้อมมาเลยนี่
บนดับเลย
เครื่องพ่อ
เออ
โอ้ย
แล้ว
นั่นแหละ
ไปอีก
ถ้าที่เราเดี๋ยวสตาร์ทเครื่องเลย กวนโลกเนี่ยนะมันนี่เนาะ
ต่อครับ
เอา
คือแล้วคนเป็นห่วงว่าทำไมลุงป้าไม่เก็บตังค์ส่วนเนี้ยเอาไว้บูรณะปู่ปริจิตรองค์ใหญ่ อันนี้เราต้องแจ้ง FC ว่ามี FC ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่น
โอ้สบายเนาะ
ออกทุนตรงเนี้ย เพื่อจะทำปู่ปริจิตรองค์จำลอง เพื่อจะให้ทุกคนได้มากราบมาไหว้ก่อนทำศาลาเวลาคนมากราบมาไหว้จะได้ไม่ตากแดดร้อนเข้าศาลา อันนี้ก็แจ้งให้ FC ทุกคนเข้าใจและหลายคนมีคอมเมนต์เข้ามา อาจจะคิดว่าเราทำไมเราไม่ทุ่มทำองค์ใหญ่เลยอะไรประมาณเนี้ยเราทำองค์จำลองเพื่อจะให้ทุกคนเนี่ยที่มากราบไหว้ได้มากราบไหว้
ครับ
นั่นแหละพี่น้อง
แล้วไปพอใจไหมสาแก่ใจหรือยัง ถูกใจไหม
เอามุมนี้ออกบ่ครับเนี่ย
เอาบัดดิ
เอา
ดับเครื่องจ่อย
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะทุกคน
อ้าว
ครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ
เดี๋ยวป้าจะค่อยพูดให้ช้า โอ้ย
เอาแล้วบาทเดียวสิจบคลิปก็ไม่ได้จบบาทเดียว ลงแล้วเอาบ่อีกบ่ป้า
เฮ้ยมันติดมุมนี้บ่มุมมันลงมัน มุมนี้ลงหรือมันจะลงเลย
ลงกัน
บ่
นั่นละกลาง
เพราะว่ามันจะมีดิ
มันเลยนี่
พาเต้นนาสิคนละเบอร์
ก็
นาสิพาเต้นคนละอันนะกทบ
เหยียบมันเก่า จะได้เหยียบมา
แรงดี
ช็อตสอง
มัดเลย
ยังลองไว้ก่อนลองคู
เสร็จแล้วก็เกลี่ยวิค่ะเราไปเอาไอ้นี่ ไปเข้าแบบเลย มันจะมืดก่อนนะ ร้านเขาปิดกี่โมง กี่โมงนั่น
เดี๋ยวนี้บ่าย
ไปต่อตรงโน้นนะ
อ้าว
เดี๋ยวไม่มีต่อภาคสอง
มีต่ออีก
ลงไม่กลัวแล้ว
ทำองค์จำลองขึ้นมา เพื่อจะให้ทุกคนที่มากราบไหว้เนี่ยได้กราบไหว้องค์ที่ ถือว่าองค์จำลองคือเสร็จก่อนเรียบร้อยก่อน
เสร็จก่อนอ๋อครับผม
ให้ได้กราบไหว้กัน
จะทำเหมือนองค์ปู่ปริจิตรเลย
ใช่ให้
ทำเป๊ะเลย
คือเราไม่รูปปู่ไปจิตให้ดูให้ช่างเขาดูแล้วก็ให้เขาทำแบบนั้น
ครับผม ความยาวเท่าไหร่
ก็น่าจะเป็น2 เมตร 99
2 เมตร
ประมาณนี้แหละ
299ครับผม
299
ประมาณนี้
ความสูงเท่าไหร่ป้า
299ความสูงเท่าไหร่
เดี๋ยว ความสูงอยู่ที่ประมาณเมตรอ่ะประมาณไหน
ตามสัดส่วน
ตามสัดส่วนที่เขาสร้างเขาดูแล้วว่าโอเค
เราบอกว่าให้ยาว2 เมตร
ไม่จ่อยไม่อ้วนเกินไป
ครับผมแล้วราคา
เรียบร้อยหมดแล้วตกลงกันแล้ว
โอเคครับผม
เป็นผู้ใหญ่ท่านเดียวเลยทั้ง
ครับแล้วสี
หลังคาศาลาแล้วก็ทั้งองค์ปู่สีขาวมุก
ขาวมุก นะฮะ
อาจจะมีเขานี่
อ๋อครับผมเข้าใจแล้วครับลุงพลครับผมเข้าใจแล้วครับ
เอาอีกแล้ว
สร้าง
ครับ ครับเข้าใจแล้วครับ
เอาแล้ว
เอาแล้ว เอา
เอาอีกแล้ว
เลยครับผม
ตามเขาคลิปยังบ่ฮอด
ตามนี้นะ
เราเข้าใจกันแล้ว
ตาม
ก็จะประมาณนี้นะฮะ
นี่นะคะเพราะว่า
ประมาณไหน
ประมาณนี้แหละ
ใช่ใช่รอบแรง
เรียบร้อย
เอานี่นะพี่น้อง
อ่ะ
มาลงซอยกัน
เหล็ก ที่
เดี๋ยวเหล็กลงนะทีนี้
เราไปซื้อมา
ผม นี่ ตั้งปั้น
โอ้
อยู่ขวามือนะบ่
ย้ายเต็นท์
นี่เมื่อกี้นี่
มากางที่นี่
บ่
โอ้
เดี๋ยว
ปูน3กระสอบ
ลงไหม
เนี่ยนะคะอุปกรณ์ในการปั้นนะคะ
จะไปใส่ไปเรากินเหนียวบ่ปั่น
เอา
เอาไป
ใช่
ใช่เดี๋ยวเพิ่นเอามาหลอกทำ
อุปกรณ์การ
ยังไม่ได้นี่หรอวันนี้หรอก
อุปกรณ์การ
คงใช้เหล็กก่อน
เนาะ
เหล็กเอามาอย่างนี้
กลับมาดัด
เฮ็ดโค้งแล้ว ก็มาหน่อยแต่มันซ้ำนี่นึงบอก
ว่าจะเอาเหล็กนี้มาเท
คาน
แมน
คานนะใช่เนาะ
อันนี้เป็นเหล็กที่ ไอ้ช่างเขาบอกว่าเอามาทำเป็นโครง
อ๋อมันใช้เท่านี้บอก
โอ้นี่นะฮะ เหล็กที่จะมาทำการ
แล้วปูนแค่นี้บอก แค่นี้เอง
แค่นี้พ่อเป็นองค์เล็ก
แค่นี้พอเหรอ
2 หุ่น 3 หุ่น
นี่นะคะที่จะใช้ในการปั้นองค์ปู่นะคะเนาะ
เป็นข้ออ้อย
ปูน3กระสอบพอ
องค์ปู่องค์เล็กนะคะโอ้โห
ทำไมไม่ขี่รถไป
ถึงกับขั้นแบกเลยเหรอคะ
คือบอกขี่รถไปเลย
ไปบุญมาคือแบกเอาวะตั้งปูนก่อนวะ
ให้ครบ8 นาที
เจ้ารถไปเจ้าก็ได้แค่2 นาทีแล้ว
เอา
ทางแบกกันกี่3 4 รอบหนูกลายเป็น
แบกปูนไปอีกบอกมันไหลสอบอยู่ด้วยนะ
อยากถามความรู้สึกหนักไหมคะ
มันไม่หนักหรอกแต่ว่า
บ่บอก
สงสัยว่าเป็นหยังคือบ่ถอยรถไม่ดีรถ
เพราะมันไม่ครบ8 นาทีใช่ไหม
คนละทางนี่
เดี๋ยวไปเด้อ อันนี้นะครับเหล็ก
นี่นะ
เหล็กที่จะสร้างองค์ปู่
3 หุ่นนะครับ1เส้นนะครับ2หุ่น3เส้นแล้วก็อ้อยนะครับ 10มิล
นี่นะคะที่จะ ปั้นองค์ปู่นะคะ
อย่างอะ
อะ
เอาเหล็กไปปูนก็จะเอาลงแทนที่จะขับรถไปนู่นดูมันลาก
เอาไปยังจะไปลงอีกเริ่มแรกว่าจะไปลงนั้น
ว่าแล้ว
เอาพี่ใส่กุญแจรถอยู่นั่นดิ
<laughs> บอกแล้วเป็นยังไง
เออมันจะวางอยู่นั่นแหละ
<laughs>
เฮ้ยข่อยแต่ว่าแม่เจ้าเล็กลงนั่นล่ะเพิ่นว่าแบกเอาอีก
ต้องสอบถามก่อน ช่างปั้นนี่เขาจะมาพักที่ไหนครับ
เจ้าประเทศยังเจ้าคือถามหาของภาคเพิ่น
ไปเอารถไปพุ่นเอาปูนไปลงพุ่น
พี่ใช้ไปแล้วพี่ใช้ไปแล้ว ยังไม่ได้หอดน้ำมูอยู่เจ้าได้เบิดแล้ว
โอ้ ช่างปั้นก็ กลับไป โอ้ยเนาะ
โอ้ถอยบ่เบิ่งเลยผู้ถอยกะ
คุณไปน้ำบ่
ไปสิเป็นน้ำเราอยู่บ่เป็น
ใกล้ๆทำนี้ก็ขี่รถบ่
โซแบบนี้เอาเนี่ย
ใช่ละมั้ง โอเคนะครับผมคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ
จากนี้ไปพูดน่ะนะ หาทางขี่กับขี่แล้ววะ
คือบ่ขับไปตั้งแต่แรกเลย
ก็ว่ามันแถวลงนี้
โอ้
เอาไปเอาปูนลง
ตอนนี้ก็
ปูนลงก่อน
รถเอาปูนไปลงใต้ดินตรงนี้
ไว้บ่ไป
อากาศเริ่มร้อนแล้วนะ
เข้าไปเช่าที่ไหนเนี่ย
นี่ก็แต่
นมเป็นอะไร
นี่นะคะ ตอนนี้ก็เอาอุปกรณ์การปั้นนะคะ ไปลงที่ เต็นท์แล้วนะคะ เต็นท์ตรงนั้นก็จะเป็นจุดที่จะ ให้เป็น ที่พักนั่งปั้นนะคะ มันจะไม่โดนแดดแล้ว ตรงนี้ก็จะเย็นด้วยนะคะ เพราะว่าร่มไม้นะคะ มีร่มไม้ด้วยนะคะ นี่นะคะก็ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องเฟื่องบุญชู Channel ด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีนะคะ